สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขาและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็หลังจากที่เลิกงานนะครับก็ เช่นเคยครับผมไม่ได้มากินบรรยากาศธรรมชาตินะครับหลายวันแล้ว นะครับช่วงนี้ก็ฟ้าฝนนะครับมีนะครับช่วงนี้ เมื่อกี้ก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ครับผมนะครับตกฝั่งนู้นนะครับผม ก็เลยออกมาหาเซียนใหญ่ครับผม <laughs> เซียนใหญ่เราก็ตอนนี้ไปเหมือนเดิมครับผม กองข้าวไว้นะครับ ไว้ยิงหนูอีกคืนนี้เช่นเคย นะครับไม่รู้ว่าได้หรือไม่ได้ยังไงไม่ทราบเหมือนกันนะครับเนี่ยครับอยู่ในป่าอ้อยนี่แหละ นะครับตรงนี้นะครับก็ เนี่ยครับโทรหานะครับรถ คู่กาย <laughs> นะครับอ๋อ ช่วงนี้ก็คน เนี่ยครับ พูดง่ายว่าทั้ง ปลูกมันนะครับทั้งปลูกมันแล้วก็ประเด็นหลักก็คือ เขาเรียกว่าไอ้ ไดหญ้ามันนะครับไดหญ้ามันอยู่ตอนนี้นะครับเนี่ยจะมีอยู่ทุกแปลงนะครับช่วงนี้นกก็จะ นั่นหน่อยไม่ค่อยขันแล้วครับมันเห็นคนนะครับ ก็ ยังไม่เหมาะต่อการต่อเท่าไหร่ครับผมนะนอกจากทั้งนกจะถ่ายคนแล้วก็คนก็ยัง กวนนะครับช่วงนี้ <laughs> แต่ว่าเห็นส่วนใหญ่ว่าหมานนะครับไม่รู้ว่าวันไหนหมานว่าอย่างนั้นนะครับหมานแต่ว่านกไม่ได้อยู่ในพะเนียดนะพี่น้องนะครับเห็นว่า ได้อยู่แต่ว่าได้อยู่ข้างล่างพะเนียดว่าอย่างนั้นนะครับอยู่พื้นดิน <laughs> ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวรอถามนะครับเซียนใหญ่นะครับว่าหมานยังไงหมานนกไม่อยู่ในพะเนียด เห็นแต่ขนว่าอย่างนั้นนะครับแต่ว่าได้ตัวอยู่ข้างล่างว่าอย่างนั้นอ้าวก็ลองรอชมดูครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ มาแล้วครับพี่น้องครับเซียนใหญ่เรา ไม่รู้เห็นว่าถืออะไรมาด้วยนะครับเหลืองๆไม่ทราบเหมือนกัน โอ้โหกินมาตามทางด้วย อารมณ์ดีมากแต่ว่าลมแรงครับพี่น้องครับ เหมือนบรรยากาศฝนนะครับ ทั้งแดดทั้งครึ้มทั้งเอ้า โอ้ได้อะไรเนาะนี่ เซียนใหญ่เรา เอ้าฟางโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ เอ้าอะไรอ่ะ ฮะ <laughs> โอ้
เพิ่ง
โอ้หมาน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  ทำยังไงนี่
เบา
เป่าเอาเลย <laughs> โอ้เป็นไงหายหน้าหายตา
หาอยู่นี่แหละ
อยู่ในแถวนี้เลยวันนี้มากองข้าวยิงหนูอีกเหมือนเดิม ทีนี้มาแถวไหนนะแถวน้ำเนี่ยเหรอหากินแถวน้ำนี่ใช่ไหม โอเคโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปหาที่พักแล้วเนาะโอ้นี่ลมเอานกมาไหมนี่เอานกมาใส่ไหมนี่
ไอ้รถปีนต้นไม้แล้วมั้ง
<laughs> ลมขนาดนี้เนาะครับผมเอาละพี่น้องครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปหาที่พักกับเข้าที่พักก่อนไปฟังนกด้วยมันจะขัดหรือเปล่าวันนี้นะครับดูลมครับโอ้โห ก็หาที่พักนะครับแถวๆนี้แหละนะครับพี่น้องครับแถวๆนาพ่อบัตรนะครับกำลังทำยาดีนะพ่อบัตรเนาะ จากอะไรนะจากน้ำผึ้งใช่ไหม
นิ่มมันพี่ ไม่ใช่เพิ่ง
อ๋อบ้านเราเรียกอะไรแล้วมิม
นิ่มนิ่ม
น้ำ
นิ่มนิ่ม
มิมนะครับน้ำมิมมันจะตัวเล็กกว่าผึ้งเนาะ ตัวนิดเดียว
โอ้ยมือคา
ฮะ
มือคา
<laughs> มือคา
ถ้าขวดได้ทุบเนี่ย
คือพูดง่ายว่าจะเอาน้ำลงในนี้แล้วก็มีอะไรดองไหมพ่อบัตรมี
มีเหล้า
ยารากไม้อะไรไหม
ไม่มีไม่ใช่เหล้าขาว
ไม่มี นี่แหละเขาว่าให้เอานะไอ้โดไม่รู้ล้มอะไรนะ
โดไม่ล้มไม่จะล้มกับโด
<laughs> แต่ว่าใส่แล้วก็คือล้มไม่รู้โด
ล้มไม่โดเลย ตายอย่างเดียว
ครับผม อันนี้ก็เป็นเถียงนานะครับ ใกล้ๆที่นาพ่อบัตรแล้วครับพี่น้องครับตอนนี้พ่อบัตรได้ พูดง่ายว่า พ่อบัตรรวยช่วงนี้นะครับผม รวยช่วงนี้ก็คือ ประมูลขายที่ได้แล้วครับพี่น้องครับ รวยแล้วพ่อบัตรนะครับเป็นคนรวยแล้วตอนนี้ ขายแล้วนะครับที่ของพ่อบัตรนะครับ นี่นะครับบริเวณนี้เลยนะครับ ต่อไปนี้ก็คือตรงนี้ก็จะเป็นของนาของคนอื่นแล้วนะครับผม บอกว่าจะต่อนกอย่างเดียวทีนี้ <laughs> ไม่สนใจแล้วครับผมไม่สนใจ ทำนาแล้วนะครับเบื่อแล้วว่าอย่างนั้นนะครับทำตั้งแต่เด็กจนอายุปูนนี้แล้ว นะครับเบื่อแล้ว
พ่อบัตรไม่ใช่เจ้าของนานะ
ฮะ อะไรนะ
พ่อบัตรไม่ใช่เจ้าของนานะ
ไม่ใช่คือไม่ใช่ของนาแล้วตอนนี้
เป็นผู้อาศัยเขานะ
เป็นผู้อาศัยแล้วนะครับผม
เงินก็พ่อบัตรก็ไม่ได้นะ
<laughs> เงินประวัติก็ไม่ได้แล้วขายยังไงขายได้ไม่ได้เงินนะ
เพราะเขาเราไม่ได้
ครับเป็น
นักธุรการ
พูดง่ายๆว่าเป็นที่ของภรรยานะก็เป็นธรรมดานะครับนะเราไม่ได้อะไรหรอกนะครับ เพราะว่าเรา เป็นเขาเรียกว่าที่มรดกนะครับที่มรดก นะครับเอา
ได้แล้วของเมีย
ได้ก็ได้แต่ของเมียเมียได้
บอกอย่างนี้
ดูครับนี่แหละ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอ้ อันนี้คือของแท้เนาะพ่อบัตรเนาะรวงข้าว รวงข้าวสีทองนะครับผสม นะครับทำ เหล้านะครับ
เอาน้ำที่น้ำกูใส่วะ
<laughs> เอาแล้วพี่น้องครับ นกก็เอามาอยู่นะพ่อเนาะนกใส่กี่ตัววันนี้
สอง
ใส่2ตัว
เอาไอ้
อะไรเจ้าอะไรมาวันนี้
อะไรวะ
เอา
ไอ้ปีใหม่
ปีใหม่กับ
น้องใหม่มันชุมแพ
น้องใหม่เมืองชุมแพนะครับโอ้โหเอ้า โอ้จะไม่เสียของหรือเปล่าเนาะนี่ จะเสียของหรือเปล่านี่ <laughs> โอ้ นี่แหละครับพี่น้องครับอันนี้ใส่ไหมพ่ออันนี้ไม่ต้องใส่เนาะอันนี้เนาะ
ก็ใส่อยู่
ฮะเอาไว้กินอันนี้หัวน้ำมันนี่หัวน้ำมิมนี่
หน่อยนี้
<laughs> ใส่อันนี้ก็พอนี่ใส่รวงข้าวนี่พอแล้ว อันนี้เอาไว้ให้คนกินนี่
ครับ ด้วยกัน
ฮะนี่ด้วยกัน <laughs> โอเคครับเดี๋ยวรอดูยานะครับจะเป็นยาผีบอกหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับยาผีบอกหรือจะบอกผี
บอกผี
<laughs> บอกผีให้ไม่เอาใช่ไหม โอ้โหครับพี่น้องครับดูครับเซียนใหญ่เราก็คือ หมดภาระแล้วนะครับผม <laughs> ไม่มีนาไม่มีอะไรทำแล้วตอนนี้นั่งไขว่ห้างอย่างเดียวนะครับผมโอ้โหติดไหมล่ะพ่อ เห็น จุดไฟวันนี้ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วนี่ ยังไม่ติดโอติดยัง
ไฟประหยัด
<laughs> ติดหรือยังติดหรือยัง โอ้โหดูครับเซียนใหญ่แล้วเอาว่าเห็นว่าหมานไม่ใช่เหรอพ่อ
ไฟรุ่นประหยัด มันอยู่ประมาณก็ อาทิตย์ก่อนนั่นน่ะ
ยังไงทีเนี้ยผมโทรมาหาเห็นบอกว่า ได้อยู่ข้างล่างไปยังไงเขามีแต่ได้ในพะเนี่ยนี่ได้อยู่ข้างล่างได้ยังไงเอาเล่าให้ฟังหน่อย
อันนี้มันได้ มันไอ้มันพะเนียดตบมันไปจับ เปลี่ยนคอน มันยังไงก็ไม่รู้
โอ
พอเนี่ยเลยตีพลาดตีมันถูกปีกมัน
้ อ๋อตีคือพูดง่ายๆว่ามันเหยียบปลาย
อย่าไป
มันไม่เหยียบลึก
มันเหยียบลึกที่ช่วงเนี่ย
ช่วงแขน
ช่วงแขนมันเนี่ย
ท่อนบนหรือท่อนล่างพ่อบัตร
ท่อนบน
ท่อนบนเลยเหรอ
ตอนนี้ดีแล้ว
เกิดอะไรขึ้น
มันเกิดอะไรก็ไม่รู้พอดีจะไปเอานกลงไง
ครับ
มันค่ำแล้วประมาณ5 โมง ก็มองขึ้นไป ดูพะเนียดเอาพะเนียดมันลั่นนึกว่ามันถูกนก
อ่า
ก็เดินไปมาก็มองไปใต้ต้นไม้
อ่า
ก็เห็นนกเขาตัวนึงมันเต้นก็ยกไปอ่ะ
โอ้กระโดดไปอ่ะครับ
กระโดดไปโดดมาอยู่เอ้ามันเป็นไรเนาะเรานกเป็นนกพิราบเราดูนกเขา ไปจับขึ้นมาปีกมัน หัก
โอ้ปีกหักใหม่ๆครับ
ใหม่ๆอยู่ แล้วก็เอาพะเนียดลงมาอ่ะไปเห็นไอ้ขนอีกข้างบน
ขนอีก ขนอยู่บนพะเนียดอีก
ก็อ๋อแสดงว่า
โอ้แสดงว่าตบพลาด
ตบถูกปีก
ล้วนแล้วปีกหัก
ปีกหัก
สรุปแล้วเป็นนกเด็กหรือเป็นนกโตแล้ว
นกเด็ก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 ขน
โอ้นกเด็ก ลายเม็ดคอขึ้นหรือยังพ่อบัตร
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว อยู่แสดงว่าไปกับพ่อแม่มันละตัวเสียงใหญ่พ่อมันน่ะ
อืม ครับ
ฟังเสียง
เพราะว่าแถวนั้นมีเจ้าเสียงใหญ่อย่างเดียวตัวเดียวอยู่นั่น กำลังเลี้ยงลูกอยู่
มันเข้าอยู่นั่นแหละ สงสัยลูกตัวใหญ่เสียงใหญ่แหละ
ครับก็คือปีกท่อนบนหักขวาหรือซ้ายปีกซ้ายหรือปีกขวาพ่อ
ปีกขวา
เอาปีกขวานะครับโอ้โหเป็นพะเนียดอะไรพะเนียด
พะเนียดไอ้ชานเดียว
ชานเดียวตบชานเดียวรุ่นเก่าใช่ไหม
รุ่นเก่า
โอ้กลับมาใช้อันเดิมแล้วตอนนี้
ก็มันไอ้ตัวนั้นมันหักไงยังไม่ได้ดามส
เอาไอ้สองหน้านะสองชานนะ
องชานมันหักยังดามมันไม่แข็งอยู่ก็เลย
หักแล้ว ใช่ใช่ครับมันหักแล้วมันก็เป็นธรรมดาเนาะโอ
ไม่ใช่ มันต้องหรือมันจะทำ
้
มันใหม่ก็เลยเอาเก็บไว้นั่นแหละ
ครับ
แล้วก็
อืม
ใช้การใหม่
ครับเดี๋ยวรอซ่อมใหม่เนาะ
ไปซ่อมไปมีเวลาไปซ่อม
ครับก็เป็นธรรมดาโอ้ช่วงนี้รู้สึกว่าเป็นไงพ่อต่อนกมาเรื่อยเป็นไง
กินยาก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 
กินยากแน่นอนช่วงนี้
ตรงเลยมันไม่ขันนกป่าไม่ขันไม่ตอบ
อ่า
มีแต่อย่างอื่นเยอะ
ครับ
ไอ้กาบ้างแล้วบ้างช่วงนี้มันพวกนี้มันทำมันจะ
หากิน
หากินแล้วก็ร่วงลูก
เลี้ยงลูก ครับ
กาในช่วงนี้กาจะ ตบไข่
อ่า
หวง
อืมครับผม
นี่แหละตัวสำคัญมันนะ
ก็สำคัญเนาะ
นกมาเข้าป่า
ครับ
นกมาเข้าฝูง มีอย่างเดียวคือด่าง
ตาข่ายอย่างเดียว
ตะไคร้อย่างเดียว ตะข่ายคือพวกน้ำ
โอ้ย ไม่เอาหรอกพวกเรามันไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ถ้ามีสระน้ำในเดี่ยวๆโอ้ยไม่ต้องไปไหนนะนอน
ไม่เพราะบัตรช่วงนี้มันยากเราก็ไม่ไปต่อดิครับเราช่วงที่มันง่ายเราต่อเอาทีนี้ได้
ยากแล้ว ไม่ยาก
ไม้สองไม้สามก็มี
ง่ายไม่ง่าย
มันจะเลี้ยงไหวไหมล่ะ
ง่ายไม่ง่ายก็ไปทุกวันถ้ามีโอกาสไม่เกี่ยวกับอะไร
<laughs> มันยังไงมันนอนไม่หลับใช่ไหมถ้าไม่ได้ออก
ถ้าออกถ้าอยู่บ้านมันก็เรียกแล้ว นกมันก็เรียก
โอ้ได้ยินเสียงนกอยู่บ้านไม่ไหวแล้ว
มันก็เรียกกัน ไม่ไปก็ไม่ได้ก็ต้องพาไป
ครับผมโอ
ขันไม่ขันก็ต้องอยู่กับเขา
้
ไม่เขาก็เอาลงก่อน
ครับ ก็เป็นธรรมดา
คน มันชอบไง
ใจมันรักแล้ว
เดี๋ยวมันรัก
ครับผม
ถึงขนาดเขาทำงานเขาถ้า เจ้าของรถกลับก็
<laughs> เหมือนเดิมเนาะลอยเอาเรียกว่าลอยออกบ้านเราเรียกว่าลอยออกปองขาด
มี แล้ว ทำท่าเก็บกุญแจไปแล้วพรุ่งนี้เอามาเสร็จแล้วก็เรียบร้อย
<laughs> เออ มาตามหา
ที่แรกเราก็ลื้อไปก่อนละเขาได้ดีใจ
ต่อนก ให้เขาดีใจ <laughs> ลื้อไปก่อนให้เขาดีใจ
แล้วเขามีธุระเองเนี่ย
เดี๋ยวเขาก็มีธุระเดี๋ยวเขาก็ไปเอง
รอฟังเขาว่ามีธุระไหมวันนี้ถ้ามีเขารีบไปก่อนเดี๋ยวทำให้เดี๋ยว
<laughs> อันนี้คือแผนนะครับแผนที่เซียนใหญ่เรา
ที่
นั่นแล้ว
เขาโทรมาบางทีเขาอยู่บ้านเขาโกหกเราเขามาอยู่บ้านเราเขาโกหกว่าอยู่บ้านแล้วก็ตอบเขาเอ้ยทำนั่นอยู่นี่อยู่
<laughs>
ก็ดาว
เขาโทรมาว่าเสร็จหรือยังถึงขั้นไหนแล้วใช่ไหม
แล้วก็อยู่เขา
ก็บอกว่าทำเรื่อยๆอยู่
ทำเรื่อยอยู่กำลังทำอยู่จนอย่างนั้นนี่อยู่เดี๋ยวเขาตอบมา
ไม่ใช่เผอิญว่าเขาอยู่บ้านเนี่ยเขาอยู่บ้านพ่อบัตรเลยแล้วไง
นั่นแหละทีนี้ก็โดนด่าก็นั่นแหละ
<laughs> ว่ายังไงเขาอยู่บ้านทีนี้
ก็อย่างนั้นแหละ เขาก็บอกว่าเฮ้ยรู้แล้วไปไหนไปไหนเขาก็รู้แล้ว
<laughs> เอาเดี๋ยวรอรู้นะว่าเนาะช่วงนี้มันลมอยู่ครับพี่น้องครับเพิ่ง
มันก็รู้จะเอาลงไง
นั่นเพิ่งแดดนะครับเนี่ยเมื่อกี้แบบครึ้มฟ้าครึ้มฝนลมแรงต่างหากนะครับ
ที่
ก็
กลัวว่าจะมันปลิวลงหน่อยหรือว่านก
โอ้เอาเห็นไหมทราบไหมล่ะพ่อ
อยู่
เห็นอยู่เนาะเห็นอยู่ก็โอเคอยู่
ตัว หนึ่งไม่ไปดูอยู่นู่นฝั่งนู่น
ครับผมพวก
อ้อย
อันนี้ก็
ก็หมดแล้ว
ฮะ
ป่าอ้อยก็หมดแล้ว
ป่าอ้อยก็หมดแล้ว
เหลืออยู่ฝั่งนั้นเลยยังตัดเขายังรถยังเกี่ยวอยู่
อ๋อก็คือช่วงนี้เริ่มหาที่ยิงหนูยากแล้วตอนนี้
กินยากแล้วลงห้วยลงหนองแล้วนี่
ครับ
หนูปากแดงปากดำก็หายากแล้ว
นี่แหละพึ่งที่เอาไปทำยาอยู่นะเมื่อกี้นี่พ่อ นี่แหละเอามาดูหน่อยเป็นยังไงสูตรของบบัดนี้ก็คือ
เข้าป่าอยู่
ผมก็กินไปบ้างแล้วนะครับพี่น้องครับกินไปแล้วเมื่อกี้นี่ น้ำพึ่งหมดโอ้นี่เหรอ
อยากก็เชิญนะครับเชิญมาแล้วมันเยอะเลยขาว
จริงๆแล้วมันต้องมี ยารากไม้
ไม่ต้องใส่ไม่หรอกธรรมชาตินี่นะ
ฮะ ไม่มันเหมือนอะไรนะลอยน้ำที่เป็นก้อนอยู่นะครับ
ได้เชิญเรียกล
เออ้
มแล้วล้มแล้วหลับ
ล้มแล้วครับ ล้มไม่รู้โด
พับแล้วหลับพับแล้วนอน
<laughs> โอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวรอลุ้นครับผมขออนุญาตกินบรรยากาศไปก่อนนะครับช่วงนี้นี่แหละมีอะไรเผาหัวไหมล่ะ มีไหม
มีอยู่
ไหนล่ะ
ช้าง
โอ้ช้างเนาะเอาครับแก้เหนื่อยแก้เหนื่อยนะครับ
กลับไปนี่อย่างเดียวอันนี้สุดท้ายแล้ว
นี่สุดท้ายเอาโอเค
กินยาอ่อนมาก่อน แก่ที่หลังจะกลับรถกลับบ้านไม่ได้
ครับหลังจากนั่งกินบรรยากาศกันแล้วครับเมื่อกี้ครับก็ได้เวลานะครับเอานกลงแล้วนะครับ พี่น้องครับก็ ไม่ได้ยินเสียงนะครับ ทั้งนกต่อแล้วก็นกป่านะครับ เงียบกริบไปเลย ครับนี่พ่อบัตรนะครับแกใส่ต้นนี้แหละ นะครับเอาไว้ว่าเจ้าปีใหม่อะไรนี่แหละครับ ไม่ทราบเหมือนกันว่า ตัวไหนนะครับ นกแกก็ขึ้นมาใหม่เรื่อย <laughs> นะครับ มาสองตัวนะครับ ตัวหนึ่งใส่ตรงนี้ตัวหนึ่งใส่ตรงนู้นครับ เส้นใหญ่เรา ทำไมมันเงียบเพราะบัตรไม่ใช่มันเหยียบแล้วเหรอ ฮะ <laughs> ทำไมคนเดินเอียง ฮะ โอ้ นะครับต้นมันบางครับพี่น้องครับมีแต่ต้นใหญ่ๆ นะครับต้นไม้ ต้องใส่แบบนี้นะครับถ้าปีนนี่ก็คือหมดสิทธิ์ครับแถวนี้ สัมปทานได้หมดแล้วนะครับที่ ของพ่อบัตรนะครับแถวนี้ครับโอ้ ครับสงสัยมุด มุดเข้าป่ามันไปเลยครับพี่น้องครับ <laughs> โอ้ดูใส่ครับต้นโคตรใหญ่เลยครับผม <laughs> เศร้าจะถึงไหนไม่รู้เหมือนกัน ยังมองไม่เห็นเศร้าเลยครับอยู่ตรงไหน โอ้โหมันนี่ โอ้เดินง่ายครับมันอย่างเงี้ยมันสูง นะครับเดินตามร่องไปเลย ครับดูครับ โอ้ผมคงไม่มุดเข้าไปพี่น้องครับ ดูครับ นกอยู่ต้นนู้นนะครับ จะมีเฉลยหรือเปล่านะต้นมันก็เหมาะแต่ว่ามันใหญ่พี่น้องครับ บริเวณนี้ดี <laughs> นกป่ามันจะลบหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่ง
คนชื่อเจ้าก็ยังไม่มา ครับพ่อ
ไงพ่อมีได้จับแข้งจับขาไหม ฮะ
ไม่ได้จับหลายเดือนแล้ว
<laughs> โอ้ไม่เหยียบ ไม่เป็นไรครับ
จับมัน
รอบหน้ารอบหน้าเอาใหม่เลขหนึ่งตัวเนาะป่ะเนาะ ครับผมเดี๋ยวไปดูครับอีกหนึ่งตัว โอ้สูงเอาเรื่องพี่น้องครับ สุดๆเลย ใส่ประมาณ ได้ครึ่งต้นอยู่นะครับ น่าจะเป็น92 เมตรนะครับนะ ถึงได้ครึ่งต้น มีอะไรดิ้นในพื้นที่ไหมล่ะพ่อบัตร <laughs> ฮะ หรือว่ามีแต่นกต่อดิ้น ฮะ โอ้มันลูดลงมาเหรอ โอ้ ดีแล้วนะครับที่ <laughs> ดีแล้วนะที่มันไม่มาลงมาข้างล่าง โอ้โห ฮะ ถ้าลงมาเนี่ยก็ หนักเหมือนเดิมนะครับนี่ <laughs> เรียบร้อยเลย โอ้โหถือว่าดวงดีนะครับเพราะว่าลมมันแรงครับเมื่อกี้นี่ ลมแรงจริงๆนะครับ อ้าวก็ ไม่เป็นไรครับช่วงนี้ จะต้องรับความผิดหวังสักหน่อยนะครับช่วงนี้กินยากซะเหลือเกิน นะครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวรอให้คึกครับถ้ามันคึกแล้วนี่โอ้โห ค่อยต่อเอาทีหลังแล้วกันนะครับผมเอาละครับพี่น้องครับก็ เช่นเคยนะครับผมฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อ เป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องเช่นเคย นะครับสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผม กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อได้ทราบข้อมูลก่อนใครนะครับ สำหรับผมกับอาจารย์ใหญ่ครับไปก่อนครับวันนี้อาจารย์ใหญ่ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ